สวัสดีค่ะ พี่น้องค่ะ กับข้าวแลงเฮา ต้มจืดฟักใส่กระดูกหมูจ้า ได้หนึ่งเมนูต้มจืดฟักใส่กระดูกหมู
ไป
นี่แหละเราได้หนึ่งเมนูต้มจืดฟักใส่กระดูกหมูเทผักลงไปเลย
มาเล่นกันเถอะอาฉันจะ
ปิดแก๊ส
ที่ ที่ไหม
ค่อยใส่
ไปสิเดี๋ยวฉันตามไปนะเดี๋ยวฉัน
กระดูกกันนี่เด้อพี่น้อง มันค่อยสะใจดี
เอา เดี๋ยวฉันเอาจักรยานมาให้
เนื้อมันหลาย โอ้ยเป็นหวัดพี่น้องเลย เนื้อมันหลาย นี่เสร็จแล้วค่ะหนึ่งเมน
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ู แล้วก็เพียกะสิ ทำอะไรอีกหนึ่งเมนูมาดูกันค่ะ
มาเล่นกันมาเล่นกัน
นี่ก็หุงข้าวสุกแล
เดี๋ยวฉันนั่ง้ก่อน
ว ข้าวดีดแล้ว
เดี๋ยวฉันไปซ่อนนะ
อุ้ยควนไฮไฮข้าวดีดแล้วจ้า
โอเค
นี่ หมูผู้ใดอยากได้สั่งได้เด้
ฉันยืนได้แล้ว
อ หมูทอด เดี๋ยวเราจะทอดนะคะ
ว้า
กินกับข้าว
หาตรงไหนดีซ่อนตรงไหนดีซ่อนตรงนี้ก็ได้
หมูแดดเดียวทอด
ซ่อนตรงนี้ซ่อนตรงนี้
ใครอยากได้สั่งได้นะคะ เดี๋ยวเราไปทอด หมูกัน
หนึ่งสองสามสี่ห้า
ลง เล่นคนเดียว เล่นกับตุ๊กตา สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เล่นอะไรคะ
เล่นกับน้องพี่ พี่พี่ พี่มีโบ
อืม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวน้องเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตุ๊กตาไปหาน้อง
หาน้องที่ไหน
หาน้องที่บ้านนู้น
อืม เดินไปเหรอ
ใช่เดินไป
เอาทำไมไม่ขี่รถอ่ะ
มันไม่ขี่รถมันจะใช้เดินไป
อ
มันืนอนทับเสร็จแล้วดูนี่มันนอนใส่รองเท้าหนู
ม อืม
มันนอนรองเท้าหนูเลย
อืม
มันก็ไปเนี่ยเนี่ย
เก่งจังเลย เล่นคนเดียวก็ได้ แม่ทอดหมูก่อนนะ
โอเค
โอเค
ไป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 
นำหมูลงไปเลย กระทะร้อนๆ นำหมูลงไปทอด ใครอยากได้สั่งได้นะคะ ถ้าให้เราทอดให้เราก็ทอดนะคะ
เธอทำไมไปเลย
คิดแต่ค่าน้ำมันค่ะ
ฉันมาแล้วน้อง น้องฉันมาแล้วทุกคน
เดี๋ยวมาดูตอนสุกกัน
ตอนอยู่
ว่าจะน่ากินขนาดไหน นี่เริ่มเหลืองแล้ว หมูของเราชิ้นสวยๆเลย เดี๋ยว ให้สุกก่อนค่อยเอาขึ้นกำลังเริ่มเหลือง ผู้ใดอยากได้สนใจก็สั่งได้เด้อพี่น้องเด้อ หมู หมูทอด หมูแดดเดียว หรือจะให้เราทอดให้ก็ได้ค่ะ นี่ มีบริการทอดนะคะ เนื้อแดดเดียว หมูแดดเดียว พรุ่งนี้มีไส้กรอก พรุ่งนี้มีลูกค้าสั่งไส้กรอก เอ่อ สี่ร้อยข้อ นี่เสร็จเรียบร้อยแล้วพี่น้อง หมูทอดของเรา หมูทอดกับข้าวเหนียวร้อนๆ ข้าวเหนียวหรือข้าวสวยก็ได้นะพี่น้องเนาะนี่ ข้าวเหนียวหรือข้าวสวยก็ได้นะคะ นี่ข้าวสวยเราก็มี ข้าวดิบแล้วก็ทอด หมูทอด หนึ่งเมนู อีกหนึ่งเมนู เอา เป็นไรคะ จักรยานล้มแล้วเหรอ
ใช่
ทำไม ทำไมไม่เก็บรองเท้าดีๆคะ ทำไมยายซาซูซาซายแบบนั้น รองเท้าหนูแหมทั้งหลังอ่ะ คือบ่เก็บดีๆ
โทรหาโรงพยาบาลหน่อย
โทรหาโรงพยาบาลหน่อย ให้โรงพยาบาลมารับเหรอ
ใช่
อ๋อ รถล้ม เจ็บไหมล่ะ
เจ็บ
เจ็บตรงไหนคะ
ตรง ตรง ตรงนี้
อื
แล้วก็ตรงนี้
ม อ๋อ ต้องไปโรงพยาบาลใช่ไหม
ใช่ ให้ทางโรงพยาบาลมาก่อน
อ๋อ โทร โทรสิ
ติดติดติดฮัลโหล พยาบาล มา มาหาหนูหน่อย หนูเจ็บ จักรยานหนูล้มค่ะ โอเค เดี๋ยวฉันไป
อ่า ล้มที่ไหนคะ
วีวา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  มาแล้ว มาแล้ว
อืม ของขวัญวันเกิดเพื่อนปีที่แล้วได้นี่พี่น้องนี่ นี่จักรยาน ปีที่แล้ว
แม่หนูซื้อมาจากไหน
คุณน้าซื้อให้
เหรอ
ใช่ค่ะ คุณน้าซื้อให้ของขวัญวันเกิด
<laughs> ทำไมวันเกิดหนูเป็นอย่างนั้นอ่ะ
เดือนหน้าก็วันเกิด
แม่หนูหนูทำบิดก่อน
วันเกิดหนูหนูอยากได้อะไร ฮะ
อยากได้ของขวัญเค้ก
อยากได้ของขวัญอะไรนะ
เค้ก
เค้ก อยาก อยากเป่าเค้กเหรอ
ใช่ หนูชอบมาก
หนูชอบมาก หนูจะ หนูจะร้องเพลงว่าไง
Happy birthday
หนูกี่ปีแล้ว
มาแล้วมาแล้ว
หนูกี่ปีแล้วคะเนี่ย หนูกี่ปี กี่ปี
สามปี
ไม่ใช่ หนูสี่ปี เดือนพฤษภาหนูก็สี่ปี
มาแล้วมาแล้วคุณหมอ คุณหมอมาแล้วโอเค
อืม คุณ บอกคนเดียว คุณหมอมาแล้ว โอเค เบิ่งเพชรที่ได้เก็บเกิบให้เพิ่น เพิ่นเอามาแล้วเพิ่นก็ถอด
อ๋ออ๋อเจ็บชะมัดเลย
พูน ยังออกมาแต่ไส
โอ๊ยเจ็บนะ โอ๊ยเจ็บ
นี่ละเด็ก
ขาล้อ
เด็กน้อยเนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นก็เล่นของเพิ่นผู้เดียว อันอันฮ้อน ร้อนมากๆเลยจ้ะแม่จ๋าเพิ่นว่า ไป ไปเที่ยวไหม แม่ทำกับข้าวเสร็จแล้ว
ไป
หุงข้าวเสร็จแล้ว
โอ๊ยเจ็บเจ็บ โอ๊ยไปดีกว่า ไปเที่ยวกัน
ต้มจืดมะระ
แม่พาหนูไปไหนอ่ะ
แล้วก็ ไปบ้านย่าไง แล้วก็ทอดหมู เดี๋ยว เดี๋ยวเอาไปใส่ตู้เอาไปใส่
แม่ไหนบอกว่าจะพูด เที่ยวอ่ะ
ไปเที่ยวไหน แม่จะมีไหนพาหนูไปเที่ยว จะเงินจะกินยังไม่มีจะพาไปเที่ยวอีกเหรอ จะใส่งุ้มไว้ เดี๋ยวต้มจืดกับอุ่นหมูแรง นี่นี่ไปแล้วว่าไปเที่ยว ไปไหนคะ
หาพิมพ์
หาพิมพ์ บ๊ายบายป้าป้านานาก่อนสิ
ไม่ไม่
เจอกันเลยคะ
เจอฉันชิต้าจ้ะ
ฝาก
กดติดตาม
พูด พูดดีๆค่ะ ฝากอะไรคะ
กดติดตามกดไลค์กดแชร์
ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ห่อนคือเก่าแล้วพี่น้องบ้านเฮา ดีเฮ็ด
กดไลค์กดติดตามกดไลค์กดติดตาม
เฮ็ด เฮ็ดแนวกินแล้วตะเวนกันแล้วตะเวนแล้วเร็ว
เอ๊ะ
แต่ว่าอ่า แนวกินอาจสิอัน อันถ้าเฮ็ดพวกนั้นมันก็อาจสิบูดเนาะพี่น้องเนาะเฮาก็เฮ็ดพยายามเฮ็ด นี่ละช่วง บ่ายสามสี่โมงแลงนี่ละเก็บผ้าให้แต่หน่อยก่อนต้องซักให้เราซุมื้อ นี่ ซักให้เราซุมื้อ ไปพี่น้องจ้าคลิปนี้เพชรก็ขอไปก่อนเด้อค่ะพี่พาเน่ๆเข้าไปในบ้านไปหายาก่อน มันอันนี้ไปบ๊ายบาย สวัสดีค่ะ